ครับอีกสักพักเราก็คงเดินทางแล้วนะครับอันนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะ เดินทางแล้วนะครับสัมภาระก็อยู่บนรถกันทั้งหมดแล้วสองคันนะครับ คันหน้าก็จะมีหลังคาคันนี้ก็เปิดประทุนเอานะครับ ผมก็เปิดประทุนเหมือนเดิมครับ นี่ก็คัดแยกมาจากสัมภาระหลักออกมาเป็นสัมภาระย่อยนะครับ ที่พร้อมที่จะอยู่ในป่าแค่หนึ่งคืนเท่านั้น
เป็นภาพที่จมูกใครอ่ะ
อันนี้ของผม
อันนี้ อันนี้
ผมจะเป็นอย่างนี้ใบเดียวนะครับใบเดียว ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่เคยล่องแพเลยอะค่ะ ตอแหลได้อีก
จะจะฝากคนดูว่าไงบ้างครับในคลิปนี้
เอ่อจะฝากคุณดูว่าต้องติดตามการต่อไปนะคะ ว่าเราจะล่องแพเป็นยังไงบ้างค่ะ
ชุดชุดนี้เตรียมตัวมานานไหมครับชุดนี้
ชุดนี้เหรอะคะวันวันเดียวค่ะ
ครับ
วันเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
อันนี้ดีกว่าครับดาราหลักของรถครับของรถเรามีอะไรจะพูดกับ
ดาราหลักของเรานะคะ
สาธุชนไหมครับ
เป็นเสือนะคะ เป็นเสือ
รอบสองครับ รอบสองมารอบสองแล้วติดใจ
ติดใจติดใจอะไรครับ
ติดใจ ติดใจคนถ่อแพ
ใจคนพอ
ไม่ไม่ติดใจผู้ร่วมคณะบ้างเหรอ
รอกะเหรี่ยง <laughs>
โอเคนะครับเดี๋ยวสักพักเราคงเดินทางแล้วนะครับเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ